ผมจะบอกว่าสินค้าที่ผมทำนี่มาตรฐานแล้วก็ทนมาก เพราะว่าผมใช้เหล็ก PCY ครับพี่น้องเหล็ก PCY เป็นเหล็กสปริงครับเหล็กสปริงไม่สามารถที่จะ ดัด โดยใช้เครื่องมือดัดได้ เราต้องมีวิธีดัดมีเทคนิคเฉพาะ แล้วก็เป็นเหล็กที่เหนียวมากนี่พี่น้องนี่เหล็ก PCY จะสังเกตดูนี่มันจะชึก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 นี่ครับมันจะแข็งมากเป็นเหล็กสปริงถามว่าหักไหมนี่ครับ หักไหม ไม่มีหักครับนี่ครับนี่ครับดูครับ ดูความยืดหยุ่นครับมันไม่เหมือนเหล็กทั่วไปไม่เหมือนเหล็กข้ออ้อยไม่เหมือนเหล็กปลอกทั่วไปตัวนั้นเวลาเราบิดมานี่จะเสียรูปทันทีเลยอันนี้เป็นเหล็กสปริงครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับเป็นเหล็กสปริงครับนี่ครับดูครับดูผมดัดครับเหล็กสปริงครับ นี่ครับแล้วตัวนี้ผมก็ดามด้วยเหล็กสปริงเหมือนกันครับดามเพื่อความคงทนนี่ครับ ดามนี่ครับดามไปที่ตัว นี่ครับ เรียกว่าตัวปลอกรับ